สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 8 เผยผลการติดตาม โครงการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ ประสบความสำเร็จ เกษตรกรอยากให้ดำเนินการต่อเนื่อง นายนิกรแสงเกต ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 8 มอบหมายให้ส่วนวิจัยและประเมินผล ลงพื้นที่ติดตามประเมินผล โครงการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ ปีงบประมาณ 2568 ช่วงสิ้นสุดการส่งเสริมระยะ 3 ปีแรก โดยศึกษากรณีแปลงที่เข้าร่วมโครงการปี 2565 ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ชุมพร และนครศรีธรรมราช รวม 20 แปลง จำนวน 8 ชนิดสินค้าได้แก่ ยางพารา ปาล์มน้ำมัน ทุเรียน มังคุด มะพร้าวแก่ กุ้งทะเล โคเนื้อ และผึ้งโพรง เพื่อจัดเก็บข้อมูลและติดตามผลการดำเนินงาน รวมทั้งปัญหาอุปสรรคตามเป้าหมายโครงการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ใน 5 มิติ ประกอบด้วย การเพิ่มผลผลิต การลดต้นทุน การพัฒนาคุณภาพสินค้า การเชื่อมโยงตลาด และการบริหารจัดการกลุ่มเกษตรกร โดยมีผลการติดตามประเมินโครงการในประเด็นที่สำคัญดังนี้ ด้านผลการดำเนินงานกิจกรรมโครงการที่ผ่านมา พบว่าเกษตรกรได้รับการอบรมถ่ายทอดความรู้ด้านต่างๆ และมีการนำไปใช้ประโยชน์มากที่สุด 3 ลำดับแรกได้แก่ ด้านการลดต้นทุน และการเพิ่มผลผลิตร้อยละ 100 รองลงมาคือ การวางแผนการบริหารจัดการกลุ่มร้อยละ 88.89 และการจัดทำบัญชีต้นทุนประกอบอาชีพร้อยละ 74.24
ในส่วนของผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการเข้าร่วมโครงการพบว่า ด้านต้นทุนการผลิต เกษตรกรส่วนใหญ่ร้อยละ 63.33 สามารถลดต้นทุนการผลิตได้ตามเป้าหมาย มีผลมาจากการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน ด้านผลผลิต เกษตรกรส่วนใหญ่ร้อยละ 45.55 มีผลผลิตสินค้าแปลงใหญ่เพิ่มขึ้น เนื่องจากได้นำความรู้มาปรับใช้ ประกอบกับพืชมีอายุเพิ่มขึ้นอยู่ในช่วงให้ผลผลิตสูง ด้านคุณภาพเกษตรกรผู้ปลูกพืชส่วนใหญ่ร้อยละ 62.22 ได้รับการรับรองมาตรฐาน GAP ผู้เลี้ยงสัตว์โคเนื้อและผึ้งโพรงส่วนใหญ่ร้อยละ 75.00 ยังไม่ได้รับการรับรองมาตรฐาน เนื่องจากมีปริมาณการเลี้ยงน้อยและบางส่วนอยู่ระหว่างปรับปรุงฟาร์ม สำหรับผู้เลี้ยงกุ้งได้รับการรับรองมาตรฐาน GAP ทุกราย ด้านการตลาด เกษตรกรส่วนใหญ่ร้อยละ 71.67 ไม่ได้จำหน่ายให้กับกลุ่มแปลงใหญ่ เนื่องจากผลผลิตออกสู่ตลาดไม่พร้อมกัน และคุณภาพยังมีความแตกต่างหลายมาตรฐาน ด้านการบริหารจัดการ เกษตรกรส่วนใหญ่ร้อยละ 66.67 ไม่ได้ซื้อปัจจัยการผลิตจากกลุ่มแปลงใหญ่ที่เป็นสมาชิก เนื่องจากมีความต้องการใช้แตกต่างกัน อีกทั้งเกษตรกรส่วนใหญ่ร้อยละ 8.33 ไม่ได้จำหน่ายผลผลิตให้กับกลุ่มแปลงใหญ่ที่เป็นสมาชิก เนื่องจากอยู่ไกลแหล่งรับซื้อและมีผู้รับซื้อหลายราย
จากการสอบถามความพึงพอใจต่อการดำเนินงานโครงการในภาพรวมยังพบว่า เกษตรกรมีความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก ทั้งในมิติด้านการลดต้นทุน การเพิ่มผลผลิต การพัฒนาคุณภาพ และการเชื่อมโยงตลาด ในขณะที่ด้านการบริหารจัดการกลุ่มมีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด อีกทั้งเกษตรกร ยังให้ความเห็นว่า จากการดำเนินงานกลุ่มแปลงใหญ่ที่ผ่านมา ประสบความสำเร็จในระดับมาก และอยากให้มีโครงการสนับสนุนจากภาครัฐต่อเนื่อง
ทั้งนี้ผลจากการติดตามประเมินผลโครงการจะสะท้อนปัญหาความต้องการของเกษตรกร เพื่อนำไปใช้ปรับปรุงแนวทางในการส่งเสริมการเกษตรในรูปแบบแปลงใหญ่ รวมถึงการสนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรด้านต่างๆ ให้มีรายได้เพิ่มขึ้น และมีความมั่นคงทางอาชีพเกษตรต่อไป